สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้า หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Kobelco SK 140 LC รุ่น 11 ครับ New น้อง New Kobelco SK 140 LC รุ่น 11 เดี๋ยวขอตั้งลำหน่อย มุมนี้ไม่เห็น อ๋อ ต้นไทยเจริญครับ น้องต้นไทยเจริญยังโสดอยู่ แกะกล่องมาได้ 1,500 ชั่วโมงครับ ถือว่างานเยอะมากเจ้านี้ ต้นไทยเจริญครับลูกชื่อต้นพ่อชื่อไทย ก็ต้นไทยเจริญนะ สงสัยแม่ชื่อเจริญนะ โอ้โห ปุงกี5ฟันครับ เจอดินอ่อนๆนี่มักหลายแล้วครับ Kobelco SK 140 LC รุ่น 11 มาปุงกีนี่ถือว่าใหญ่ขึ้นครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร เจอกับซีรีส์500 <laughs> ฟาดจริงๆครับ 4JJ 1X ครับ Isuzu อ้าว JO84 ซีรีส์500 จากอู่สวนศักดิ์ ดินก็250 บาทพร้อมดันครับ ไม่ เจ้าหนุ่มซามูไรนี่ บูมอาร์มนี่ถือว่ายาวนะ ดูครับดูสดทรงก่อนจริงๆก็รีวิวเยอะ นี่งานลักษณะนี้วันละน่าจะวันละ100 กว่าเที่ยวครับ14 ตันกับ200 กิโลกรัม <laughs> ปุงกีขยับขึ้นมาครับ 0.63 ลูกบาศก์เมตร เอ๊ะ ช่วงล่างใบแท็ก70 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ ใช้เครื่อง Isuzu 4 สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ K5V ครับ ถ้าเป็นรุ่น Super XM นะครับ Super X ใช้มิตซูบิชิ ดูกันใกล้ๆ มาแกะมาวันที่ 15 มกรา เล่นไป 1,500 ชั่วโมงครับ แสดงว่างานเยอะ ซื้อเงินสดนะครับ 3,250,000 อ่ะสองตัก หรือสองอุ้มใส่ร็อกกี้ ค่าตักน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะ80 บาทครับนะ ค่าตัก100 เที่ยวก็ 8,000 รถดำนี่ น่าจะ100ประมาณ120ครับ120 บาท130 บาทแล้วแต่ระยะทาง บูมอาร์มก็เสริมแผ่นเหล็กแล้วก็3แฉกพิเศษ หลบฝุ่นหน่อยครับ 3,250,000ครับเงินสด เอาร็อกกี้ ไม่เห็นแต่บั้นท้าย เอาเกาก่อนเกาก่อน มาดูความแรงของเขาหน่อย เจอหนืดครับ เจอทางชัน ผ่านครับ นี่ ลอกนาได้สวยครับ นี่เสมอเลย ลอกนาประมาณ โอ้หลายไร่ครับตรงนี้ น่าจะ 4-5 ไร่ ไฟท้ายมี กรองดักฝุ่น พูดถึงรถใหม่ๆผมคำนวณดูนะครับ เขาน่าจะได้ประมาณ น่าจะประมาณปีละล้านนะพี่น้องนะรายได้จากรถขุดคันนี้ ก็ถือว่าสายแข็งมาก แข็งจัดครับ นั่นหมายความว่าเขาซื้อเงินสดนี่ น่าจะประมาณ3 ปีนะคืนทุนนะครับหรืออาจจะ2 ปีครับ2 ปีน่าจะคืนทุน สำหรับทีมงานต้นไทยเจริญ เพราะว่าเก่งมากครับ โอ้โห ซีรีส์500ครับ ดูบันท้ายเขาหน่อย ฝั่งนี้ถือว่ามุมสวยครับ140 LC รุ่น 11 ตัวนี้จะเพิ่มน้ำหนักมาแล้วก็เพิ่มบุงกีครับ บุงกีใหญ่ขึ้น ก็เป็นรองแค่แคท313 D2GC 0.65 ครับ นี่ 0.63 แล้วก็บั้นท้ายเขาจะใหญ่ครับนะค่อนข้างจะใหญ่ จะออกอวบๆหน่อย แล้วก็จับ Isuzu มาใส่ 4JJ 4 สูบเทอร์โบของมันเร็วครับก็ถือว่าเข้าล็อกเหมือนกันต้องตามดูครับเพราะว่าแต่ก่อนใช้มิตซู4 สูบ คอมมันเร็วเหมือนกัน นะครับ ดูว่าใครจะอึดจะทนกว่ากัน เอา ซีรีส์500ครับ ออกตัวไปแล้ว ดูทางชันไหมน้อง ไม่เผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวเต็มละ แล้วก็ซื้อ เทรลเลอร์มาด้วยครับ เทรลเลอร์ก็ตก ไป4 ล้านพอดี นะครับ4 ล้านแต่ว่า เดี๋ยวผมจะถามน้องต้น น้องต้นยังโสดนะครับ ยังโสดมีรถ มีบ้านมีที่ดินพร้อม <laughs> มีรถขุด มีรถดำ มีรถส่วนตัวครบครับ สาวๆท่านใดสนใจสอบถามได้ครับอาจจะร็อก195ครับ เอา เจอทางชันนะครับ โอ้ <laughs> บุญกระจายครับงานนี้ คุยเรื่องน้องต้นต่อว่าขับรถอย่างเดียวครับ อยู่บนรถขุดมาตั้งแต่ปีใหม่ อยากจะมีคู่ครองหน่อย สาวๆท่านใดนะครับ ต้องการ คู่ครอง ก็ติดต่อหรือว่าเข้าไปดูต้นไทยเจริญได้ครับนะเจ้าของรถ เสียต้นก็ได้ มีทุกอย่างไหมน้อง ขาดผู้สาวขาสวยอย่างเดียว เน้นว่าขาต้องสวยนะ <laughs> ขาล็อกบ่เอาขึ้นมา ขานี่ต้องงามผู้สาว หน้าไม่งามไม่เป็นไรใจงามแล้วก็ ขาสวยขางามก็ จัดมาได้ไม่ต้องทำอะไรครับ ให้ขับรถแล้วก็ส่งกับข้าว <laughs> กับปลา แล้วก็อยู่บ้านครับนะสบายไหมน้องสบาย นะครับ ก็ว่ากันไปขำๆนะน้องขำๆ แต่เรื่องจริงน้องต้นยังโสดอยู่ครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีฐานะ นะ ใครได้ก็สบายเลย นะ <laughs> อ่ะ เคลียร์ในเคลียร์ต้นขี้เหล็กครับ140 LC รุ่น 11 ในบุรีรัมย์น่าจะมีคันเดียวแหละครับ เฟรมก็เชื่อม กันล้อนำ เวลาอ้านะครับอ้า กันล้อนำอ้า ค่อยๆไปครับ รอรถดำก็ทำเล่นไป รถดำมาก็จัดการ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา15 พฤษภา4 เดือน โอ้ 1,500 ชั่วโมงถือว่า ถูกใช้งานเยอะครับ โอ้ทรายสวยมาก หาอึ่งก่อนครับหาอึ่งก่อน ทรายขี้เป็ดพี่น้อง ทรายขี้เป็ดล้วนๆเลย งามมิลี มาดูสติกเกอร์หน่อยไฟมี1 2 3 4 4 ดวงด้วยกันครับนะไฟสองหน้า แล้วก็ไฟท้าย แม้ที่จริงถ้าไม่มีไฟท้ายราคาก็ลดมาอีก ส่วนถ้าผ่อนเสร็จน่าจะอยู่3 ล้าน กลางๆครับ นะครับ 4JJ ต้องดูว่า เป็นอย่างไรครับนะ ขับ K5V พอไปนานๆจะเป็นยังไง ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 การันตีว่า น่าจะวันละ 7,000 สบายๆครับนะ ช่วงนี้ กับ Kobelco SK140 LC รุ่น 11 ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ